สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ มาฝากกับผมนะครับอ้ำเหมือนเดิมนะครับ กับ คาราโอเกะ8 ไลน์นะครับ8ไลน์นี่ใจกลอง ธรรมดานะครับ กลองธรรมดาสายธรรมดาครับ สายผมไปได้ ทุกอย่าง3 บาทนะครับนี่ครับ สายนะครับ <laughs> สายมาตรฐานนะครับทุกอย่าง3 บาทเอามาลองใจดูก่อนนะครับแก้คัดไปก่อนนะครับ ส่วนกลองนะครับ เดี๋ยวผมดู ส่วนกลอง นะครับ กลองตัวนี้ครับ อันนี้บูชาบนมานะครับ200นะครับ จะมาลองแยก8ไลน์นะครับ จริงๆกลองนี้มันจะเป็น6ไลน์นะครับ มี3หูนะครับ6เอ้านะครับ6เอ้าแล้วก็แฮม2เอ้านะผมเอาจากบอร์ดของ โน้ตบุ๊กครับ โอเคมาฟัง คลิกกันก่อนนะครับกระเดื่องนะครับ ต่อไปครับ snare ลืมไปเดี๋ยวผมขอฟังเดิมๆนะครับ อันนี้ฟังเดิมๆนะครับเดิมๆก็คือมันได้ใส่เอฟเฟกต์ไว้นะครับอันนี้ snare เดิมๆครับ snare เดิมๆครับ ฟังเครื่องเป่านะครับฟังเครื่องเป่า อันนี้เครื่องเป่าเดิมตี ไม่ได้ ใส่เอฟเฟกต์นะครับ อันนี้เดิมๆนะครับ ฟัง snare เหมือนกันครับ นี่เสียง snare เดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่เอฟเฟกต์นะครับ ถ้ามันกล้องลำไปก็จะเลยลงหน่อยก็ได้ เอาตีเขาชอบครับเอาพอใจว่า นี่อันนี้เป็นเอฟเฟกต์เครื่องเป่านะครับเอฟเฟกต์ตัวอื่นผมไม่ได้ขึ้นนะครับ โอเค ได้ยินครบแล้วก็ ดู EQ กันแล้วกันนะครับ EQ กระเดื่องเริ่มที่กระเดื่องเลยนะครับ EQ นะครับ compress ผมไม่ได้ทำนะครับไอ้ compress นะครับ ผมได้กดนะครับ ผมไม่ได้กดไม่ได้ boost นะครับ เนี่ยกระเดื่อง กระเดื่องนะครับ ไอ้ก็ได้แต่ผมเคยชอบนะครับ ผมเคยชอบมันจิกแหลม มันแตบลงไปนะครับ เอาเล็กๆน้อยๆพอครับ ผมขึ้นที่ ประมาณ 50 เฮิรตซ์นะครับ ตัวช่วงเบสนะครับ 61 เฮิรตซ์นะครับ โดยประมาณนะครับ เพราะว่าตู้ผมตอบสนองตีความถี่นี่นะครับ โอเค snare นะครับ snare snare ผมได้คัดนัดนะครับ ผมไม่ได้ boost นักนะครับ boost นิดหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ ฟังอันเดิมนะครับ band pass นะครับ อันนี้กระเดื่องเดิม อันนี้ snare เดิม อันนี้ snare แต่งแล้วนะครับ ตะกี้ลืมดู กระเดื่องเดิมนะครับ กับกระเดื่องแต่งแล้วนะครับ อันนี้ กระเดื่องแต่งแล้วนะครับ อันนี้กระเดื่องเดิมครับ เดี๋ยวดูกระเดื่องแต่งแล้วครับ ทึบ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  โอเค มาตี hi-hat ครับ ม่วนหูขนาด เอ้ย เป็นยังไง hi-hat หาย โอเค hi-hat ผ่านไปนะครับ ผ่านมาแล้วผ่านไปนะครับ เครื่องเป่า โอ้ย ลืมปิด hi-hat นะครับ โอเค เครื่องเป่ามาละ โอ้ เพลงนี้ไม่ได้เป่าเครื่องเป่าค่ะ มาละ เครื่องเป่าผมมาละ อันนี้ เดี๋ยวผมปิดเอฟเฟกต์นะครับ อันนี้เดิมนะครับ ตี้บ่ได้ใส่เอฟเฟกต์ อันนี้ใส่เอฟเฟกต์ไปครับ ผมใจ๊สองตั๋วนะครับ ใจ๊รีเวิร์บกับดีเลย์นะครับ อันนี้บ่ได้ใส่นะครับ อันนี้ใส่ โอเค มาต่อครับ กีตาร์เบสนะครับ กีตาร์เบสนะครับ ส่วนมากนี่กีตาร์เบสผมบ่ได้คัด บ่ได้บูสต์นะครับ เพราะว่าเกยคัดเกยบูสต์นะครับ มันมีบางความถี่ตี้โดขึ้นมาแล้วก็มันหายลงไปนะครับ แต่ถ้าเฮาบ่คัดบ่บูสต์นี่มันก็เฉลี่ยใกล้เคียงกั๋นนะครับ โทนจะบ่ ผมจะบ่ค่อยทำโทนนะครับ กีตาร์นะครับ กีตาร์ก็เหมือนกั๋นนะครับ ผมดูแล้วก็โอเคนะครับ สำหรับผมโอเคนะครับ ผมจะบ่บูสต์บ่คัดนะครับ แล้วแต่ครับ แล้วแต่ท่านใดตี้ชอบจะใดนะครับ เดี๋ยวผมมิวกีตาร์ก่อน มาเปียโนนะครับ เปียโน เปียโนนี่มีอ่ะ ดักปิ้งนะครับ เพลงนี้เห็นมีเปียโนนะครับ ข้ามไปก่อนนะครับ เอาเสียงรวมก่อนนะครับ เสียงรวม อันนี้คือเสียงต่างๆ ตี้ผมบ่ได้สนใจ๋นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป๋นเสียงต่างๆ นอกเหนือจากกระเดื่อง สแนร์ ไฮแฮท เครื่องเป่า กีตาร์เบส กีตาร์ เปียโน อย่างเงี้ยครับ จะรวมตี้แชนแนลตี้ 8 นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือแชนแนลตี้ผมบ่ได้สนใจ๋ปรับนะครับ ผมก็จะเลือกเฉพาะตี้ผมสนใจ๋ปรับนะครับ จะอยากเสียบนักกว่านี้อยู่นะครับ แต่มันช่องมันหมดแล้วนะครับ ช่องมันเต็มนะครับ อ่ะ ฟังรวมนะครับ ฟังรวม ฟังรวมกั๋นก่อนนะครับ แล้วสุดท้ายนี่นะครับ บางคนถามว่า เอ๊ะ ทำไมผมบ่เอาเหมือนคนอื่นนะครับ เอานี่ลงน้อยขึ้นน้อย อันนี้ลงน้อยขึ้นน้อยจีนะครับ อันนี้ขึ้นน้อยลงน้อยนะครับ เพราะว่าสำหรับผมนะครับ ถ้าว่า balance ไว้แล้วนี่ ผมจะส่วนมากจะ balance ไว้ที่ 0 dB นะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ 0 dB นะครับ นี่ครับ balance ไว้แล้วนะครับ balance ผม balance gain ไว้แล้วนะครับ นี่ครับ balance gain ไว้แล้วนะครับ ความง่ายของดิจิตอลคือ ขาเข้าเฮาหันไฟขาออกเลยนะครับ ขาเข้าขาออกเลยนะครับ เนี่ยหน้า gain นะครับ เดี๋ยวผมดูหน้า gain นี่ครับหน้า gain ครับ หน้า gain ก็จะมี8 channel เหมือนกันนะครับ หน้า gain ก็จะขึ้นขึ้นลงลงตามที่ผมได้ balance ไปในครั้งแรกนะครับ ผมจับ balance ได้แล้วก็ตามนั้นเลยนะครับ ง่ายครับคาราโอเกะมันบ่เหมือนเล่นสดแต่นะครับ ถ้าเล่นสดแต่นี่ อย่างคอมอย่างเกตเนี่ยครับเราต้องทำนะครับ แต่อย่างคอมพิวเตอร์มันจะมีความเที่ยงนะครับ มีความนิ่งนะครับ ก็เลยอย่างคอมพิวเตอร์อย่างคาราโอเกะก็มีความนิ่งนะครับ ก็เลยบ่ได้ทำ compress ไว้นะครับ บ่ได้ทำคอมบ่ได้ทำเกตไว้นะครับ ก็จะปล่อยตามธรรมชาติของดนตรีนะครับ เนี่ยอย่างกระเดื่องผมก็บ่ได้ทำนะครับ เนี่ยรู้สึกว่าจะมีความนิ่งนะครับ ของกระเดื่องนะครับ ก็เลยบ่ได้ทำไว้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงแต่อี้ไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ กดไลค์นะครับ ถ้าไม่ชอบก็กดแชร์นะครับ ฝากด้วยนะครับทีมงานวัยรุ่นสร้างตัวครับ โดยติดต่อกันได้ครับที่ 0850404611 ครับ สอบถามหรือว่า ก็โทรมาได้นะครับ ดูเวลาด้วยนะครับ เวลา ราชการนะครับ เมื่อค่ำเมื่อคืนก็ผมปิดเสียงนะครับปิดเครื่องนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงแต่อี้ก่อนนะครับ ใครสนใจ8ลง8ลายนะครับ ราคาเบาๆ เริ่มต้นตี แต่ใดอ่ะ เฉพาะอุปกรณ์ประมาณ 1,000 บาทนะครับ ใครสนใจติดต่อได้เลยครับ แล้วก็ยังพวก ตัวเตาก๊าซแยกลายนะครับ ก็ บ่กี่ร้อยบาทนะครับ สั่งใน Lazada ได้หรือว่า อย่างก็ได้ครับคะแนนมันแยกได้นะครับ ของผมนี่เป็น 5.1 นะครับบ่ใช่ 7.1 นะครับเลยแยกได้แค่6ลายแล้วก็ ที่เมมบอร์ดแถม2นะครับ แต่ถ้าหากว่าใครซื้อตีเป็น8ลายมาเต็มๆเป็น 7.1 ก็ สามารถ ทำเป็น10ลายได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีเพียงแต่นี้แหละ